สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวอัญชุลีบุปเท นักวิชาการคลังปฏิบัติการค่ะ
อมรศรีพรหมนักวินักวิชาการคลังชำนาญการค่ะ
ค่ะ วันนี้สองสาวเราก็จะจากคลังจังหวัดเนาะ เราจะมาพูดถึงการปฏิบัติตามกฎกระทรวง
แนวทาง
ที่กำหนดพัสดุและวิธีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริมและสนับสนุนค่ะ ฉบับที่สอง พี่เปิ้ลคะ แนวทางตรงนี้นะคะ มันมีวิธีการปฏิบัติยังไงคะ
ค่ะเริ่มจากกฎกระทรวงก่อนนะคะกฎกระทรวงฉบับนี้นะคะก็จะเป็นหลักการกว้างๆนะคะที่พูดถึงในเรื่องของพัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริมสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพัสดุนะคะของ
ค่ะ
SME หรือว่าเป็นพัสดุสินค้าที่ผลิตภายในประเทศนะคะแต่แนวทางปฏิบัตินะคะที่กำหนดวิธีการขั้นตอนการปฏิบัติที่ชัดเจนนั้นจะอยู่ในวแปดเก้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของวแปดเก้านี้ช่วงนี้ก็มาแรงเหมือนกันนะคะ คือหน่วยงานราชการนี่ถามมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วในส่วนของวแปดเก้าเนี่ยเนื้อหาใจความสำคัญหลักๆเลย ที่ต้องปฏิบัติในวแปดเก้าเนี่ยเขาเน้นในเรื่องอะไรคะพี่เปิ้ล
ค่ะในวแปดเก้านั้นก็จะพูดถึงว่าให้หน่วยงานของรัฐนะคะน้องปุ๊กปิ๊กจัดซื้อจัดจ้างกับผู้ประกอบการที่เป็น SME
ค่ะ
ไม่น้อยกว่าร้อยละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่น้อยกว่าร้อยละ สามสิบ ของงบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้างกับ SME ค่ะ
ค่ะ ในในส่วนของตรงนี้เนาะที่เน้นย้ำก็คือในส่วนของผู้ประกอบการที่เป็น SME ใช่ไหมคะ
ใช่ส่งเสริม SME ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้ก็คือว่าในส่วนของ SME ตรงเนี้ยหน่วยงานของรัฐเราเนี่ยคือตามวแปดเก้าเนาะที่ระบุว่าให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยจัดซื้อจัดจ้างจากผู้ประกอบการ SME โดยให้ใช้เงินงบประมาณจัดซื้อจัดจ้างตรงนี้ไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบ เอ๊ะคำว่าไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบเนี่ยคำนวณจากอะไรมีวิธีคำนวณแบบไหนคะพี่เปิ้ล
อ๋อ โอ้อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะได้รับคำถามจากหน่วยงานเยอะมากเลยว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ คิดยังไงคิดจากงบประมาณทั้งก้อนไหมหรือคิดเฉพาะงบประมาณที่จัดซื้อจัดจ้างกับ SME นะคะตรงนี้ก็ขอตอบประเด็นนี้เลยค่ะว่าการจัดซื้อจัดจ้างนั้นเราจะคิดนะคะร้อยละ สามสิบ ของงบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้างกับ SME เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะจะได้เข้าใจชัดเจนกันยิ่งขึ้นนะคะยกตัวอย่างอย่างนี้ค่ะสมมุติว่ารายการพัสดุนะคะที่เราจะจัดซื้อจัดจ้างทั้งปีงบประมาณเลยนะคะมีอยู่ที่หนึ่งร้อยรายการนะคะในวงเงิน ยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะเสร็จแล้วนะคะก่อนอื่นเลยเราจะต้องเอาพัสดุหนึ่งร้อยรายการนี้ไปตรวจสอบค่ะไปตรวจสอบว่าพัสดุนี้นะคะอ่าเหมือนไปไปตรวจสอบในเว็บไซต์นะคะ
อืม
ไทย เอส เอ็ม อี จี พี ดอท คอม ของสสว
อืม ค่ะ
ว่ามีพัสดุนะคะที่มีผู้ประกอบการขึ้นทะเบียนเป็น SME ไหม
ค่ะ
ปรากฏว่าพอเราไปตรวจสอบในเว็บไซต์ ไทย เอส เอ็ม อี จี พี ดอท คอม แล้วมีอยู่จำนวน แปดสิบ รายการนะคะเป็นมูลค่า
อืมค่ะ
สิบ ล้านบาทนะคะ
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แหละค่ะน้องปุ๊กปิ๊กเราจะคิดจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงิน สิบ ล้านบาทที่จะต้องดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างกับ SME ก็คือคิดแล้วก็คือไม่น้อยกว่า
ค่ะ
สาม ล้านบาท
อืมค่ะ
นะคะเราจะไม่คิดจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งก้อนของ ยี่สิบห้าล้านไม่ใช่นะคะคิด
อ๋อค่ะ เราคิดจากรายการที่มีอยู่ในระบบของ เอส เอ็มอี
SME ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อ๋อ ในส่วนนี้นะคะเป็นวิธีการคำนวณเนาะพี่เปิ้ลเนาะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็มีประเด็นคำถามเข้ามาในส่วนที่ว่าเอ๊ะแล้วในกรณีที่มีการจัดซื้อจัดจ้างวงเงินไม่เกินห้าแสนบาทเนี่ยต้องจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีไหนคะพี่เปิ้ลเพราะเนื่องจากว่ามันเกิดความสับสนมากมายเพราะว่าวแปดเก้ามาไม่ได้ระบุว่าต้องเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ยังไงอย่างนี้นะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะปกตินะคะหน่วยงานของรัฐถ้าวงเงินไม่เกินห้าแสนเขาก็จะไปใช้วิธีเฉพาะเจาะจง
ค่ะ
เจาะจงกับรายใดรายหนึ่งอาจจะนายกนายขนะคะตามมาตราห้าสิบหกวงเล็บสองวงเล็บขอไข่
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ากรณีที่นะคะหน่วยงานของรัฐเนี่ยไปค้นหาในเว็บไซต์ของสสวแล้ว ไทย เอส เอ็ม อี จี พี ดอท คอม เนี่ยปรากฏว่าพัสดุที่ต้องการจะซื้อเนี่ยมีผู้ประกอบการที่เป็น เอส เอ็ม อี
อืมค่ะ
ให้หน่วยงานของรัฐไปส่งเสริม เอส เอ็ม อี ก่อนค่ะ
ค่ะ
ไปซื้อสินค้าซื้อพัสดุจาก เอส เอ็ม อี ก่อนเพราะว่าอะไร
ค่ะ
เพราะว่าเราจะได้สะสมแต้มค่ะสะสมแต้ม
อ๋อค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอย่าลืมนะคะว่าวแปดเก้านั้นกำหนดไว้ชัดนะคะว่าจะต้องจัดซื้อจัดจ้างนะคะในวงเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับ เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม อีค่ะ
ค่ะ ค่ะก็สรุปง่ายๆก็คือถ้าวงเงินไม่เกินห้าแสนบาทท่านก็สามารถจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจงเหมือนเดิมแต่ให้พิจารณาที่ว่าผู้ประกอบการรายนั้นน่ะเขาเป็น
อืม ค่ะ
เอส เอ็ม อี ไหมถ้าเป็น เอสเอ็ม
ค่ะ
อี เราเลือกเขาก่อนเพื่อที่เราก็จะได้อ่าสะสมแต้มตรงนี้เนาะใช่ค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะจะเป็นผลดีต่อหน่วยงานนะคะเป็นประโยชน์ต่อหน่วยงานในการที่สะสมแต้มนั่นเองนะคะ
อ๋อค่ะก็คือเป็นประโยชน์ ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เขามีประเด็นคำถามนิดนึงค่ะน้องน้องน้องปุ๊ปีที่ได้รับคำถามนะคะที่พี่เปิ้ลได้รับคำถามว่าคราวนี้เจาะจงเนี่ยจำเป็นไหมจะต้องเจาะจงที่บ้านตัวเองที่อุดร
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ตรงนี้ไม่จำเป็นนะคะเขาจะไปเจาะจงไปซื้อกับกรุงเทพก็ได้เขาว่าเจาะจงเจาะจงรายใดรายหนึ่ง
ค่ะ
จะในจังหวัดเราก็ได้หรือนอกจังหวัดก็ได้นะคะตรงนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะขอ ขอแค่ว่าเป็น เอส เอ็ม อี เนาะในส่วนนี้เนาะพี่เปิ้ลค่ะอ่าแล้วทีนี้อันนั้นคือประเด็นของเงินวงเงินที่ไม่เกินห้าแสนทีนี้มาในส่วนของวงเงินที่เกินห้าแสนบาทวงเงินห้าแสนบาทขึ้นไป
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยปกติเราใช้วิธี e-bidding ก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่แต่ทีนี้วแปดเก้าออกมาค่ะ
ค่ะ
มันก็มีการปรับเปลี่ยนในวิธีการจัดซื้อจัดจ้าง
ใช่ ใช่ค่ะวแปดเก้าบอกว่าถ้าเป็นกรณีที่วงเงินเกินห้าแสนนะคะให้เราใช้วิธีการจัดซื้อจัดจ้างในวิธีคัดเลือก
อ๋อค่ะ
คราวนี้คัดเลือกก็ต้องมาดูอีกนิดนึงค่ะว่าเราจะคัดเลือกอย่างไรก็มีแนวทางปฏิบัตินะคะว่าอย่าง
ค่ะ
step แรกเลยนะคะให้เราไปดูก่อนว่ามีผู้ประกอบการที่ขึ้นทะเบียนเป็น เอส เอ็ม อี ในพื้นที่จังหวัดของเราในบ้านเราก่อน
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในบ้านเราไม่น้อยกว่าสามรายให้เราเชิญชวน เอส เอ็ม อี ในบ้านเราเลยค่ะสามรายเข้ามายื่นข้อเสนอ
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ถ้ากรณีที่เราไปค้นหาแล้วปรากฏว่าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในบ้านเราเนี่ยมีไม่ถึงสามรายอาจจะไม่มีเลยสักรายหรือมีแค่รายเดียวหรือสองรายให้เราไปค้นหาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศค่ะ
อ๋อค่ะ
ว่ามีถึงสามรายไหม
อืมค่ะ
นะคะถ้ากรณีที่มีถึงสามรายก็ใช้คัดเลือกค่ะแต่การคัดเลือกตรงนี้ถ้ามี เอส เอ็ม อี ในบ้านเราให้เราเลือก เอส เอ็ม อี ในบ้านเราก่อนที่เหลือจะเลือกจังหวัดไหนก็ได้ทั่วประเทศไม่จำกัดพื้นที่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือวิธีการปฏิบัติแล้วทีนี้ถ้ากรณีที่ทั้งเงื่อนไขข้อแรกและก็ข้อที่สอง
อืม อื มค่ะ
เราไม่สามารถปฏิบัติได้
ค่ะ
ยังมีเงื่อนไขต่อไปที่ให้ปฏิบัติได้ไหมพี่เปิ้ล
อ๋อค่ะ มีค่ะ step สุดท้ายเลยถ้ากรณีที่เราไป search หาผู้ประกอบการ SME ในบ้านเราละมีไม่ถึงสามราย
ค่ะ
ทั่วประเทศก็มีไม่ถึงสามราย
ใช่ค่ะ
วิธีง่ายๆเลยค่ะเราก็ใช้วิธี e-bid เลยค่ะประกาศเชิญชวนในวิธี e-bidding ได้เลยค่ะตรงนี้
อ๋อก็คือใช้วิธี e-bidding ได้ปกติแต่ทีนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
e-bidding ในส่วนของวแปดเก้าที่ให้ปฏิบัติเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะพูดในส่วนของว่าผู้ประกอบการ SME ที่ว่าให้เราเลือกผู้ประกอบการ SME ก่อนตรงนี้มันมีวิธีที่แบบว่าปฏิบัติยังไงคะแบบหน่วยงานราชการต้องเลือกแบบไหนเพราะเนื่องจากว่าผู้ที่มาเสนอยื่นเสนอราคามีทั้ง
ค่ะ
เอสเอ็ม
อืม
อี และไม่ใช่ เอส เอ็ม อี ถ้าเกิดกรณีที่ว่าผู้ประกอบการทั่วไปยื่นมาในราคาที่ต่ำสุดเนื่องจากว่า e-bidding เราใช้เกณฑ์ราคาเนาะพี่เปิ้ล
ค่ะใช่ค่ะใช่
เราต้องพิจารณายังไงนะคะ
ค่ะกรณีที่หน่วยงานของรัฐนะคะประกาศวิธี e-bidding ไปแล้วก็จะมีผู้ประกอบการหลายรายเข้ามายื่นเสนอมีทั้งเป็น
ค่ะ
SME และไม่ใช่ SME ถ้ากรณีที่ผู้ประกอบการเป็น SME ค่ะวแปดเก้านั้นกำหนดไว้ชัดเลยว่าถ้าเป็นผู้ประกอบการที่เป็น
ค่ะ
SME
ค่ะ
เขาจะสามารถเสนอราคาได้สูงกว่าคนที่เสนอราคาต่ำสุด
อ๋อค่ะ
ร้อยละสิบค่ะ
อ๋อค่ะ
ให้แต้มต่อ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยสามารถเสนอราคาได้สูงกว่า
อ๋อ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่เสนอราคาต่ำสุดค่ะน้องปุ๊กปิ๊ก
อืมค่ะ ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราก็จะมีตัวอย่างนะคะจะได้เข้าใจ
อืมค่ะ
step ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะตัวอย่างของเราในวันนี้นะคะก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าบริษัทที่เสนอราคาเข้ามานะคะสามบริษัทแรกค่ะเป็นผู้ประกอบการทั่วไปที่ไม่ใช่
ค่ะ
SME นะคะบริษัทกไก่เสนอราคามาที่ห้าล้านบริษัทขอไข่เสนอราคามาที่ห้าล้านสองแสนบริษัทคอควายห้าล้านสองแสนห้าหมื่นบาทนะคะส่วนอีกสองบริษัทเป็นผู้ประกอบการ SME ค่ะ
อืมค่ะ
โดยบริษัท A นั้นเสนอราคามาที่ห้าล้านสามแสนบาทและบริษัท B เสนอราคามาที่ห้าล้านสี่แสนบาทคราวนี้เรามาพิจารณาก่อนว่ารายต่ำสุดก็คืออยู่ที่ห้าล้าน
ค่ะ
นะคะห้าล้านดังนั้นบอกแล้วว่า SME จะได้แต้มต่อ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยค่ะไปคูณกับห้าล้านก็คือได้ห้าแสนบาท
อ๋อค่ะ
ดังนั้นแสดงว่าผู้ประกอบการที่เป็น SME ค่ะสามารถเสนอราคาได้สูงสุดไม่เกินห้าล้านห้าแสนบาท
อ๋อค่ะ
โอเค เสร็จแล้วเราก็มาพิจารณาคัดเลือกเลยค่ะว่าใครจะเป็นผู้ชนะลำดับที่หนึ่ง
อืมค่ะ
สองสาม ซึ่งมาดูข้อมูลแล้วลำดับที่หนึ่งที่เป็นผู้ชนะรายที่หนึ่งเลยลำดับที่หนึ่งก็คือบริษัท
ค่ะ
A ค่ะที่เสนอราคาไปห้าล้านสามแสนบาท
ค่ะ อ๋อก็คือยังไม่ได้เกินวงเงินนั้นเนาะ
นะคะ ถูกต้องค่ะลำดับสองก็จะเป็นบริษัท B เสนอราคาห้าล้านสี่แสน
ค่ะ
และลำดับสามก็จะเป็นบริษัทกไก่ที่เสนอราคาห้าล้านนะคะอันนี้ก็เป็นสามลำดับนั่นเองในการพิจารณานะคะอันนี้เป็นนโยบายของรัฐเลยนะคะที่อยากจะส่งเสริม
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
SME เพื่อที่จะให้เขาสามารถเข้าถึงมูลค่าการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐเนื่องจากว่า
ค่ะ อืม
ยุคเศรษฐกิจปัจจุบันนะคะ เอส เอ็มอี
อ่าค่ะ
เนี่ยล้มหายตายจากเขาไม่สามารถสู้รายใหญ่ได้ดังนั้นทำอย่างไรที่เขาจะสามารถอยู่รอดได้ใช้กระตุ้นเศรษฐกิจเราเลยให้สิทธิประโยชน์เขาตรงนี้ค่ะน้องปุ๊กปิ๊กคะ
ค่ะ กระตุ้นเนาะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ อ๋อค่ะอืมอันนี้ก็สิทธิประโยชน์ของผู้ประกอบการที่ลงทะเบียนกับ เอส เอ็ม อี นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ก็คือว่าก็มีสอบถามเข้ามาอีกค่ะในเรื่องนี้มันมันฮอตมากค่ะพี่เปิ้ล
จริงจริงประเด็นค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
ก็มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วการไปลงทะเบียนผ่านระบบของไทย เอส เอ็ม อี ที พี เนี่ยแล้วพอไปลงทะเบียนแล้วอ่าหนังการจัดซื้อจัดจ้างตรงนั้นคือหนังสือที่ออกจากสสวอ่ะหน้าตาเป็นยังไงเหรอคะเพราะว่าหน่วยงานราชการเนี่ยก็จะได้เอามาดูว่าอ๋อเนี่ยคือหนังสือที่ลงตามที่วแปดเก้าออกมานะคะเนื่องจากว่าการลงทะเบียนผ่านผ่านของสสวเนี่ยมีหลายรูปแบบมากเลยนะคะพี่เปิ้ล
อืม ใช่ค่ะ อืม อ๋อใช่ค่ะตอนนี้หน่วยงานของรัฐก็ถามมาเยอะค่ะว่าเห็นผู้ประกอบการเนี่ยเอาหนังสือสำเนารับรองการจดทะเบียน เอส เอ็ม อีแต่ว่าหน้าตาไม่เหมือนกันเลย
อ่า ใช่ใช่ค่ะมาหน้าตาไม่เหมือนกัน
มีหลากหลายรูปแบบแล้วตกลงเนี่ยมันจะต้องใช้เอกสารตัวไหนที่เป็นหลักฐาน
ค่ะ
ยืนยันชัดเจนที่ใช้ประกอบในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง
ค่ะ
ซึ่งเอกสารตรงนี้นะคะก็จะดูด้านซ้ายมือนะคะอันนี้จะเป็นเอกสารนะคะที่ถูกต้องที่ออกจากระบบของสสวเลยนะคะในเว็บไซต์
ค่ะ
ไทย เอส เอ็ม อี จี พี ดอท คอม
ค่ะ
มุมขวาด้านล่างนะคะน้องปุ๊กปิ๊กจะเห็นนะคะว่าจะมี คิว อาร์ code
อ๋อ
ซึ่งสามารถสแกนตรวจสอบได้ค่ะว่าเขาเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ตัวจริง
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่แบบว่าปลอมแปลงเข้ามานะคะส่วนเอกสารฝั่งขวามือนี้จะเป็นหนังสือรับรองเกี่ยวกับการเป็นสมาชิกเฉยๆตัวนี้จะไม่ใช่หนังสือรับรองที่
อ๋อ อ๋อค่ะ ค่ะ
ใช้ประกอบในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ
เป็นแค่การลงทะเบียนสมาชิกเนาะพี่เปิ้ลเนาะส่วนนี้
ใช่ลงทะเบียนสมาชิกเฉยๆดังนั้นด้านซ้ายมือก็คือเอกสารที่ถูกต้องนะคะที่ผู้ประกอบการนั้นจะมายื่นข้อเสนอให้กับหน่วยงานของรัฐว่าเขาเป็นผู้ประกอบการที่เป็น
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ตัวจริงค่ะ
อ๋อ ค่ะอ่าจำหน้าตาไว้เลยนะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับ
มี คิวอาร์ code มี คิว อาร์ code ด้านล่างจ้า
อ๋อมี คิว อาร์ code ให้ ให้สแกนดูได้ด้วยว่าเป็นจริงไหมอะไรไหมอ๋อค่ะ
ใช่ตรวจสอบ จริงค่ะใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็ชัดเจนนะคะในส่วนของใบรับรองเนาะตรงนี้
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ในส่วนของหน่วยงานราชการเมื่อมีการจัดซื้อจัดจ้างกับผู้ประกอบการที่เป็น เอส เอ็ม อี แล้ววแปดเก้าก็กำหนดในส่วนของการรายงานผล
อืมค่ะ
การรายงานผลจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยหน่วยงานของรัฐเนี่ยต้องรายงานไปที่ไหนคะพี่เปิ้ล
ค่ะหน่วยงานของรัฐนะคะจะต้องมีการรายงานผลการจัดซื้อจัดจ้างกับ เอส เอ็ม อี ตามแบบฟอร์มภาคผนวกหนึ่งที่อยู่ในวแปดเก้านะคะว่ารายงานอยู่อย่างไรรายงานว่าหน่วยงานเนี่ยได้มีการจัดซื้อจัดจ้างครบถ้วนเป็นไปตามข้อกำหนดเงื่อนไขตามกฎกระทรวงไหมที่กำหนดว่าจะต้องจัดซื้อจัดจ้างร้อยละเท่าไหร่นะคะน้องปุ๊กปิ๊ก
อ๋อค่ะ อ๋อที่ต้องจัดซื้อจัดจ้างร้อยละสามใช่
สามสิบ อ่าร้อยละสามสิบถ้ากรณีที่ปฏิบัติได้ก็ติ๊กค่ะว่าดำเนินการได้ตามกฎกระทรวง
อ๋อค่ะ
แต่ถ้ากรณีที่ไม่สามารถกำหนดได้นะไม่สามารถดำเนินการตามข้อกำหนดเงื่อนไขของกฎกระทรวงก็ติ๊กว่าไม่สามารถดำเนินการได้
ค่ะ
ใส่เหตุผลนิดนึงค่ะว่าเหตุผลที่เราไม่สามารถปฏิบัติตามกฎกระทรวงได้เนี่ยซื้อไม่ถึงร้อยละสามสิบเนี่ยเป็นเพราะอะไร
ค่ะ
เช่นสินค้าของ เอส เอ็ม อี นั้นไม่ตรงกับความต้องการของเรา
อืมค่ะ
สินค้าไม่มีคุณภาพไม่ได้มาตรฐาน
ค่ะ
ศักยภาพของ เอส เอ็ม อี นั้นไม่เพียงพอกำลังการผลิตน้อยเราต้องการแบบสินค้าจำนวนมากแต่เขาผลิตให้เราได้ไม่ไม่เยอะอะค่ะตอนนี้เราก็สะท้อนปัญหาให้กับทางสสวสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
อ๋อค่ะ
เพื่อที่ทางสสบเขาจะได้รวบรวมปัญหาประเด็นเหล่านี้ค่ะไปเป็นกำหนดแนวทางในการพัฒนาส่งเสริมให้ เอส เอ็ม อี นั้นมีความเข้มแข็งมากขึ้น
อ๋อ
แล้วก็ผลิตสินค้าให้มีคุณภาพได้มาตรฐานตรงกับความต้องการของหน่วยงานให้มากขึ้นนะคะกรณีที่เป็นหน่วยงานย่อยอย่างคลังจังหวัด
ค่ะ
นะคะเป็นหน่วยงานย่อยเราก็จะทำรายงานผลการจัดซื้อจัดจ้างกับ เอส เอ็ม อี เนี่ย
ค่ะ
ส่งเสนอไปที่หน่วยงานต้นสังกัดก็คือกรมบัญชีกลาง
ค่ะ อ๋อค่ะ
เสร็จแล้วทางกรมบัญชีกลางซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดก็จะส่งไปที่สสบนะคะ
อืม
ภายใน สามสิบ วันนะคะนับถัดจากวันสิ้นปีงบประมาณค่ะน้องปุ๊กปิ๊กค่ะ
ปีงบประมาณ ค่ะแล้วทีนี้ในวแปดเก้าตรงนี้ ให้เราปฏิบัติเป็นแนวปฏิบัติเนาะพี่เปิ้ลถ้ากรณีที่ ก่อนหน้าที่วแปดเก้าจะออกมาตรงเนี้ยเราไม่ได้ปฏิบัติตามตรงนี้เลย เรามีวิธีการยังไงคะหน่วยงานต้องปฏิบัติยังไงคะ
ค่ะก็คือวแปดเก้านี่ออกมาในช่วงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์
ใช่ค่ะ
หลายหน่วยงานค่ะสอบถามเข้ามาว่าเขาไม่รับทราบตรงนี้ยังสับสนไม่รู้แนวทางปฏิบัติจะต้องทำยังไงเลยไม่ได้ปฏิบัติตามวแปดเก้าค่ะเขาก็มีหนังสือหารือไปที่กรมบัญชีกลางเยอะค่ะสุดท้ายกรมบัญชีกลางเราเลยออกหนังสือเวียนมาตัวหนึ่งวสามสามสองลงวันที่แปดมิถุนาค่ะ
อืม ใช่ใช่ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นในเรื่องของการอนุมัติผ่อนผันยกเว้น
อ๋อค่ะ
นะคะกรณีที่หน่วยงานไม่ได้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามวแปดเก้า
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมลงมาค่ะ
ค่ะ
เราอนุมัติยกเว้นให้ท่านนะคะคือล้างให้ท่านเลย
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะคะแต่ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่เป็นต้นไปท่านจะต้องปฏิบัติตามหนังสือเวียนวแปดเก้าโดยเคร่งครัดค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นทั้งแนวทางและวิธีการ ปฏิบัติเนาะทั้งในทางที่ว่าถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติตามวแปดเก้าก่อนหน้านี้เราต้องทำยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
พี่เปิ้ลคะแล้วมีประเด็นอะไรสำคัญไหมคะที่แบบว่าเคยรับโทรศัพท์หรือว่าที่มาหารืออะไรอย่างเงี้ยที่เราจะเล่าให้กับทุกท่านได้ฟัง
อืมค่ะ
มีมีมีเคสไหมคะมีเคสอะไรไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็อย่างที่ถามอะค่ะในเรื่องของถามว่าในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างนะคะตามวแปดเก้าเนี่ยจะต้องใช้กับทุกวงเงินไหม
อ๋อ
นะคะตรงนี้เราก็ตอบไปค่ะว่าใช้กับทุกวงเงินค่ะอย่างที่เราคุยกันว่าไม่เกิน
ทุกวงเงิน
ห้าแสน
ค่ะ
เราก็ใช้เจาะจงอย่าเจาะจงกับ
ค่ะ
เอส เอ็มอี
เอส เอ็มอี
ถ้ากรณีที่มี เอส เอ็ม อี เพื่อจะได้สะสมแต้ม
ค่ะ อ๋อ
นะคะหรือว่าวงเงินเกิน ห้าแสน เราก็ใช้คัดเลือกก่อนนะคะต้องใช้คัดเลือกก่อนนะคะเพราะมีหลายหน่วยงานเนี่ยบอกว่าเกิน
อ๋อ
ห้าแสน จะไป อี บิด เลยได้ไหม
อ่า
มียังไม่ได้นะคะน้องปุ๊กปิ๊กวแปดเก้าบอกว่าจะต้องใช้คัดเลือกก่อน
อ๋อ อ๋อค่ะ
กรณีที่คัดเลือกดูผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในบ้านเราละนะคะในทั่วประเทศแล้วมีไม่ถึงสามรายเราค่อยไปใช้ e-bidding ได้นะคะเราอย่ารัดขั้นตอนนะคะใจเย็นๆตรงนี้นะคะ
อีบิดอ๋อค่ะ อ๋อค่ะค่ะเพราะว่า อ่าส่วนราชการอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะก็จะมีการหลงหลงลืมๆในส่วนนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเกินห้าแสนบาทปกติเราก็ไป
ใช่ ใช่
อีบิดเองแต่พอเออใช่ค่ะก็สับสนกันปฏิบัติไม่ถูกในส่วนนี้นะคะ
ใช่อาจจะเกิดความสับสนในช่วงแรกนิดนึงนะคะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ในส่วนของเรื่อง เอส เอ็ม อี วันนี้เราก็ได้พูดถึงกันชัดเจนใช่ทุกประเด็นนะคะที่เราได้รับข้อมูลมาเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้ เราก็ขอจบ การ สนทนากันในเรื่องของ SME นะคะ แล้วก็เมื่อมีคลิป
อ่า
ต่อๆไปเราก็จะมาพูดให้ฟังกันอีกนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะในเรื่องของเรื่องของเรื่องต่างๆในเรื่องของระเบียบจัดซื้อจัดจ้างต่างๆที่ออกมาใหม่ๆเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับฟังรับชมกันค่ะวันนี้เราต้องขออนุญาตก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ